สวัสดีค่ะ เช้านี้ ตอนนี้ก็น่าจะเก้าโมงครึ่งนะคะ แต่เช้าเลย วันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหรือเปล่า ก็อากาศดีค่ะ แดดดีแต่เช้า เขาบอกว่าวันนี้จะร้อนนะคะ ถึงยี่สิบองศา ขอให้ยี่สิบจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแย้มสีมาให้แล้วนะคะ เวลาเปิดหน้าต่างเปิดมุ้งลวดต้องระวังมากเลย กลัวจะโดนเหลือเกิน หักไปสองดอกแล้วนะคะ เสียดาย ผิดที่เรา เสียดายจริงๆ ดกค่ะ ดก ใบสวยงามเงางามนะคะ ตอนนี้ อืม หอมด้วยค่ะ หอมจริงๆ หอมแล้วก็เริ่มบานเต็มที่แล้วนะคะ เนี่ย บานเต็มที่ ดอกใหญ่ด้วย สวยงามจริงๆค่ะ สีส้มอมชมพูนะคะ สวยงามมาก หอมค่ะ หอม แนะนำเลยนะคะ ต้นเนี้ย ต้องมีในบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็เริ่มแย้มแล้วนิดหน่อย เห็นแย้มเยอะแล้วนะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็แอบ แอบแย้มแล้วน้องนาง คนสวย ชื่อป้ายก็อันนี้เลยนะคะ ของลุงเดวิดออสตินค่ะ นี่ค่ะ <coughs> สนใจก็นี่ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ Abraham Darby ถ้าเมืองไทยน่าจะเรียกดับบี้นะคะ คนต้นก็นี่ค่ะ ที่แตกมาตรงนี้ยังไม่ใช่กิ่งกระโดงนะคะ เพราะว่าติดดอกแล้ว ติดดอกแล้ว ซื้อมาเมื่อ เดี๋ยวนะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซื้อมาในราคาน่าจะ สี่พัน เยน ต้นนี้นะคะ ซื้อมาคู่กันกับไอ้เนี่ยค่ะ ซื้อมาพร้อมกันเลยกับต้นนี้นะคะ เนี่ย ออลิเบียค่ะ สีชมพู นี่ก็สวยหอมค่ะ ส่วนมากกุหลาบของอังกฤษนะคะ ของสวนลุงเดวิดเนี่ย จะสวยแล้วก็หอมนะคะ ส่วนมาก ของเดวิด ราคาก็ถ้าญี่ปุ่นก็ของลุงเดวิดนี่จะแพงอันดับหนึ่งเลยนะคะ บางร้านก็จะขายต้นละ ห้าพัน เยน บางร้านก็จะขายต้นละ สี่พัน กว่าเยน แต่ใช้คำว่าแพงติดอันดับหนึ่งเลย ใช้หนึ่งดีกว่า แพงที่สุดละ สวยนะคะ สวยแล้วก็หอม ชอบจริงๆเลยค่ะ สิ้นเดือนนี้ น่าจะเริ่มแย้มมามากๆมายละ มาดูอยากให้ดูข้างล่างค่ะ <laughs> ข้างล่างมีต้นไม้อยากจะโชว์ นี่นะคะ ใบสวยค่ะช่วงนี้ อันมันเป็นดอกสีม่วงนะคะ ปลูกแล้วปลูกเลยค่ะ ปลูกแล้วปลูกเลย <coughs> เราดูใบมันได้ ถ้ามันไม่มีดอกเราก็ดูใบไปก่อน เนี่ยค่ะ ใบสวยงาม ดูใบไปก่อน ช่วงนี้ ดอกจะเป็นสีม่วง ดอกน่ารักค่ะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ผักชี โรยไปแบบหว่านเม็ดไปเลยค่ะ ผักชี มาการเร็ตก็ชูช่อนี่กอใหญ่มาก กอใหญ่ไม่พอนะคะ เนี่ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันมีสามต้นนะ เบียดตรงกลางนี่จนแบบ เหลือนิดเดียวเลยอ่ะ ช่วงนี้ตัดไม่ได้ด้วยเพราะเขากำลังดอก ไม่ใช่ช่วงตัดแต่งกิ่งนี่ค่ะ สีขาวก็เบียดมา ตัวผอมนิดนึง ในกระถางนี่งามมากเลยค่ะ โอ้แนะนำเลยนะคะ มาการเร็ตนี่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ หลากหลายชนิด แต่ละชนิดแต่ละชื่อไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยรวมแล้วน่าจะสามสิบสองต้น ทั้งมีเล็กมีใหญ่นะคะ แต่ยังไม่ตายสักต้นนะคะ นี่งามเอางามเอา งามจริงๆค่ะ มาการเร็ตเยอะด้วยนะคะ ที่บ้าน โรงเรียนในพุ่มใหญ่มากเลย ถ้าจะลงดินแนะนำให้ปลูกห่างๆกันนะคะ คนมีที่ ที่บ้านนี้ใช้คำว่าแคบเลยค่ะ โอเคค่ะ ต้นนี้ก็แนะนำกันไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่น อยากจะเก็บไว้เป็น ทีละต้นทีละต้น ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ